สวัสดีค่ะป้ากุ้งนะ ป้ากุ้งพาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า โอ้ ดอกแรกอีกแล้วจ้าทุกคน จ้า ขาใหญ่จ้ะทุกคน นี่ เห็ดผึ้งดำจ้า ผึ้งดำใหญ่ คนเข้าป่าเยอะจ้ะวันนี้ นานๆจะเห็นแต่ละดอกทุกคน ป่ะช่วยป้ากุ้งลุ้นเนาะว่าจะได้ไหมวันนี้เห็ด นี่ สวยจ้า จ้ะ หนึ่งดอก ผึ้งขาลายจ้า อีกหนึ่งดอก นี่จ้ะทุกคน นี่ อันนี้ไม่ใช่นะไม่รู้เห็ดอะไรอันนี้ขาลายจ้า เก็บแบบนี้เลยจ้า สามดอกตรงนี้ โอ้ขา โอ้ โห เห็ดผึ้งหวาน ขาอ้วนจริงๆเลยทุกคน นี่ สุดยอดเลยจ้า นี่ โอ้โห ทุกคน เห็ดระโงกฝรั่งจ้า นี่ นี่จ้าทุกคน โอ้ นี่ โห เห็ดระโงกฝรั่งออกแล้วจ้า นี่ ปีที่แล้วป้ากุ้งมาเก็บแถวนี้แหละจ้ะนี่ บริเวณเนี้ยออกเต็มเลย โอ้ เห็ดระโงกฝรั่งออกแล้วจ้า นี่ดอกแรกของป้ากุ้งจ้าเห็ดระโงกฝรั่ง ดีใจดีใจจริงๆจ้า เนี่ยทุกคน เห็ดระโงกฝรั่งจ้า นี่ ปาด อู้ นึกว่าแต่จะเห็นดอกเดียวทุกคนดูนู่น นู่น ปาด เห็ดระโงกฝรั่งจ้า โอ้โห ป้าทุกคน ปาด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  โอ้โห เนี่ย โอ้ โห ทุกคนดูดอกนี้ เห็ดละโงกฝรั่ง ป้ากุ้งดีใจจังเลยจ้า นึกว่าแต่จะเห็นดอกเดียว โอ้ทุกคนเดินมาอีกก็มาเห็นอีกจ้า นี่จ้านี่จ้า เก็บจ้าเก็บเลยเนาะ เก็บจ้า ทุกคนดูไข่นี้โอ้ โอ้ คน งัดเลยเนาะ นี่ เห็ดละโงกจ้า ปาด คนโอ้นี่ โอ้ย สวยงาม สวยงามจ้า นี่ โอ้ นี่ โอ้โห ทุกคน สุดยอด นี่กองไว้ก่อนเนาะนู่นป้ากุ้งจะไปเอาตรงนู้นด้วยไป ดอกบานๆป้ากุ้งดูก่อนเนาะว่าจะใช้ได้ไหม โอ้โห ทุกคนดู ใช้ได้ไหมตัวนี้ โอ้อันนี้เอาไม่ได้เอาไว้เนาะ อันนี้ได้ นี่โอ้ ปาดอันนี้ก็เป็นลาเอาครึ่งหนึ่งเนาะ ไป เก็บรวมกัน เก็บรวมกันเก็บรวมกันจ้า นี่จ้า นี่รวมเลย ไป เดี๋ยวป้ากุ้งจะเก็บดอกตุงๆใส่ตะกร้าก่อน โห นี่จ้ะเก็บเลยจ้ะ โหดู ป้าทุกคนดู เนี่ย นี่ป้ากุ้งเห็นดอกแรกเนาะนี่ โหไม่อยากเชื่อเลยอะ ว่าจะมา ได้กลุ่มใหญ่ ป้า จ้ะ เนาะ ป้าทุกคน นี่ โหดอกนี่ใหญ่ เดี๋ยวป้ากุ้งจะเอาครึ่งหนึ่ง เพราะว่าเป็นลาครึ่งหนึ่งเนาะทุกคน เห็ดปวกฝรั่งจ้า ดอกสวยมากเลย ปวกฝรั่งจ้า ทุกคน เห็ดทัดคันตะเลนจ้า นี่ โอ้ ป้ากุ้งเดินมา เห็นพอดีเลยทุกคนดู โอ้ วันนี้ป้ากุ้งหมานทุกเห็ดเลยนะนี่ โอ้ นี่จ้ะ โอ้ ขายาว ป๊าด มีอีกไหมโอ้หนู ทุกคน หมานทุกเห็ดเลยวันนี้ อู้ขายาว อยู่ตรงมอส ทำให้ขาเห็ดยาวมากเลยทุกคนดู เห็ดผึ้งหวานจ้าทุกคน นี่ โอ้โห ตะมุตะมิ โอ้โห น้องทากออกก่อน นี่ นี่ ผึ้งหวาน ลายจ้า ลาย เห็ดผึ้งขาลายจ้า นี่ นี่ เห็ดทันตะเลน เห็ดทัดคันตะเลนจ้า นี่ นี่ จ้า อู้ ขายาว อยู่กับมอสขาเขายาวมากเลยจ้า นี่ ทำไมไม่เห็นเป็นฝูงๆนะ เห็นทีละหย่อมละหย่อมเนาะทุกคนดู อยากเจอเป็นฝูงจังเลย นี่ โอ้โหขาใหญ่ นี่จ้ะ นี่ ขายาวใหญ่ทุกคน ดีใจจังเลย ได้ทุกเห็ดเลยวันนี้ หมานหมานจ้า มีอีกไหม เห็ดปวกฝรั่ง ดอกใหญ่ นี่ ยอด หมานทุกเห็ดเนาะวันนี้ป้ากุ้ง ดีใจมากเลยป้ากุ้งพาออกป่าจ้า กลับบ้านแล้วจ้าทุกคน เนาะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาค่ะ กลับบ้านแล้วจ้า บายจ้า